วัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจะมารีวิวลาบูบูกล่องจุ่มแบบ แบบแบบ monster นะครับ
เออ เป็น exciting
เอ๊ะไอจิ้ง
มาการองลาบูบู อ่า มันจะมีหกตัวด้วยกันนะคะ
ลาบูบูนะ
มีอะไรอ่ะ soy milk
ตอนนิ้วป๊อปปี้
daisy berry green grape
เกนเกฟ
แล้วก็มี
ตอนนิ้ว
sea salt sea salt coconut toffee แล้วก็ sesame bean
นี่เจ็ดบัตโกโก้
เดี๋ยวดูกันว่าน้องบีเจจะได้สีอะไรไปดูกันเลย
เย้
เกะดีๆนะเดี๋ยว
เออได้
นี่จากที่ไหนเนี่ย
มาจากที่ร้านโตต้มเซ็นทรัล
ป๊อปอะไร อ๋อเราต้องเซ็นทรัลต้องมีสัญลักษณ์อะไรป๊อปอะไร
ป๊อปป๊อปมาก
โอ้ อะไรเถอะ เอาเลยไปเลย โอ้ย เอามีถุงด้วยถุงสวยมากเลย
แกะแกะ
แกะแกะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวแกะดีๆแกะดีๆแกะดีๆ
ใจดีกว่า
เอาเดี๋ยวจะอยู่ฟ้ามากับฟ้า
สีฟ้า อย่างนี้ก็ได้
อันนี้แกะแม่ปัดให้แล้วน้องค่อยเปิดเองนะ
หนูหนูหนูเอาออกมาเองแบบนี้
ใช่ใช่
ได้สีเขียว
เยอะ น่ารักจังเลย
ได้สีเขียวแม่
เอออืม
หนูได้สีเขียว
คิดบูคิดเลยว่าอะไรเขียวๆอ่ะ
ได้สีเขียว
ชื่ออะไรครับ
สีเขียวชื่ออะไร Green Grape
กินเกรฟ
นี่เป็นตัวนี้
หนูได้สีเขียว
ดีใจไหม
ดี
น่ารักน่ารัก
ไม่ไม่เป็นของปลอมเลย เพราะว่ามันเป็นของจริงน่ารักนะ
เอาจุ๊บไป อืม นี่
สวัสดีวันหนาว
อืม
อุ้ย
การ์ด
มีแบบกระดาษด้วยเหรอนี่
ใช่เป็นการ์ด อุ้ยเป็นการ์ดเอาโชว์ดูให้เขาดูน่ารักน่ารักอ่ะดูนะ น่าดูลองดิ
ลาบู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 
ทำก่อน ยายหายนะ
บอกว่ามันมีอันนี้อะไร
ตัวกุญแจ
กุญแจทำไมอ่ะ
ใส่กุญแจเลย
กุญแจทำไมอ่ะ นั่งไหม
น่ารัก
ป๊าป๊าหนูได้สีเขียว
เยี่ยม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย